สวัสดียามเช้าเช้าค่ะ ภารกิจทุกวันนะคะ ที่ต้องลุกไปตัดสับปะรดตัดหญ้าให้น้องช้าง ฝนจะตกแดดจะออกก็ต้องไปทำนะคะ วันนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ วันนี้ บรรยากาศ ร้อนนะคะ สับปะรดให้น้องช้างนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคะแนนของท่านด้วยค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ
นะ อ่าขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้อาหารช้าง ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตสุขภาพแข็งแรง อย่าได้มีโรคภัยมาก้ำกลายนะครับ ถ้ามีศัตรูก็ให้แพ้พ่ายทำธุรกิจขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอขอบคุณนะครับผม